วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันช้างไทย โดยในปีนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง ได้จัดกิจกรรมวันช้างไทยสานสายใยคนรักช้าง โดยมีพิธีทางศาสนาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ช้างที่ล่วงลับไปแล้ว ถือว่าเป็นการทำบุญให้สัตว์ใหญ่และเป็นสัตว์สำคัญของชาติ ในพิธีดังกล่าวมีการสวดบังสุกุลช้าง จากนั้นได้ให้ช้างจำนวน เก้าสิบ เชือก เดินเข้าแถวตักบาตรในบาตรใหญ่ โดยมีพระสงฆ์จำนวน เก้า รูปรับบิณฑบาตเพื่อเป็นการทำบุญเนื่องในวันช้างไทย นอกจากนั้นยังมีขบวนแห่สโตกช้าง โดยในสโตกได้บรรจุอาหารช้างทั้งกล้วย อ้อย แตงโม และผลไม้ชนิดต่างๆ เพื่อให้ช้างในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้ล้อมวงกินกัน และยังมีพิธีฮ้องขวัญช้าง หรือพิธีเรียกขวัญช้าง เพื่อเป็นความสิริมงคลของช้าง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ในส่วนของมูลนิธิเพื่อนช้าง อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ยังคงมีช้างที่เข้ารักษาอาการป่วยภายในโรงพยาบาลอยู่หลายเชือก หนึ่งในนั้นก็คือพังโมตลา ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี หลังจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พังโมตลาขณะนั้นมีอายุ สามสิบแปด ปี ได้เข้ารักษาอาการเท้าซ้ายหน้าถูกกับระเบิดจนแตกกระจุย ขณะไปทำงานชักลากไม้ที่ประเทศพม่า ต้องทำการผ่าตัดใหญ่ นับเป็นช้างไทยรายแรกของโลกที่มีการระดมทีมสัตวแพทย์ฝีมือดี ทำการผ่าตัดในขณะนั้น ปัจจุบันพังโมตลายังคงยืนด้วยขาที่เหลือสามขา เนื่องจากเนื้อใหม่จากบาดแผลที่ผ่าตัดไม่สามารถรองรับน้ำหนักตัวได้ กรณีที่ต้องสวมขาเทียม ซึ่งพังโมตลาก็คุ้นชินกับการใช้ชีวิตด้วยการยืนจากขาทั้งสามที่เหลือไปโดยปริยาย ที่โรงเรือนติดกันเป็นที่อาศัยของช้างพังโมชะอายุ เก้า ปี เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลช้างของมูลนิธิเพื่อนช้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะนั้นมีอายุเพียง เจ็ด เดือน โดยขาขวาหน้าเหยียบถูกกับระเบิด ขณะเดินตามแม่ไปชักลากไม้ที่ประเทศพม่าเช่นกัน หลังจากรักษาบาดแผลหายแล้ว มูลนิธิขาเทียมได้ดัดแปลงขาเทียมช้างอันแรกของโลกให้สวมใส่ตั้งแต่เด็กจนปัจจุบัน พังโมชะได้ใช้ขาเทียมรวม เก้า ขาแล้ว การใช้ชีวิตของพังโมชะถือว่าไม่ลำบากมากเมื่อเทียบกับพังโมตลา นอกจากนี้ยังมีช้างน้อยอีกสองเชือกซึ่งเป็นที่สนใจของคนทั่วไป คือช้างน้อยพังพลอยอายุ สอง ปี ซึ่งกำพร้าแม่ที่ล้มจากอาการท้องอืดเมื่อ สอง ปีก่อน ขณะพังพลอยมีอายุเพียง เจ็ด เดือน เจ้าของเกรงว่าจะเลี้ยงไม่รอด จึงตัดสินใจมอบพังพลอยให้อยู่ในความดูแลของมูลนิธิ ปัจจุบันช้างน้อยพังพลอยปรับสภาพได้แล้ว แต่จะร้องหาควานบ้างเป็นบางครั้งที่ไม่เห็นหน้าควาน ส่วนอีกเชือกคือช้างน้อยดันเต้เพศผู้ ปัจจุบันอายุ สี่ ปี เข้ารักษาเนื่องจากแรกคลอดตัวเล็กมาก มีส่วนสูงเพียง หกสิบสี่ เซนติเมตร ทำให้ไม่สามารถเขย่งกินนมแม่ได้ ส่งผลให้สุขภาพของช้างไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร สัตวแพทย์ต้องให้ลูกช้างกินนมผงเพื่อประทังความหิว ก่อนจะช่วยลูกช้างโดยการนำกระสอบป่านไปวางให้ลูกช้างปีนขึ้นไปยืนจนสามารถกินนมแม่ได้ ปัจจุบันเจ้าของได้มอบช้างน้อยดันเต้ให้อยู่ในความดูแลของมูลนิธิ โดยลูกช้างสามารถเล่นซุกซนได้ตามปกติ ซึ่งเพื่อนสนิทของดันเต้ก็คือพังพลอยนั่นเอง ภูสนิสาสัญรักษกุล ทีมข่าวเกิกม้าลำปาง รายงาน